สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ตามแผนแม่บทของรถไฟความเร็วสูงประเทศไทยเนี่ยจะมี 8 เส้นทางค่ะ รวม 2,466 กิโลเมตร ในคลิปนี้เอาความคืบหน้าของแผนแม่บทการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงมาฝากนะคะ ซึ่งเป็นการอัปเดตจากเว็บไซต์ Daily News เมื่อวันที่ 10 มกราคม ปี 2567 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ กระทรวงคมนาคมนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างผลักดันแผนการพัฒนาเส้นทางรถไฟขนาดทางมาตรฐาน คือรถไฟความเร็วสูงนะคะ ให้เกิดขึ้นให้ได้ ตามแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายทางรถไฟ ซึ่งกำหนดกรอบระยะเวลา 20 ปี ระหว่างพ.ศ. 2560 ถึง 2579 ซึ่งตามแผนแม่บทรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยจะมีอยู่ 8 โครงการนะคะ รวมระยะทาง 2,466 กิโลเมตร วงเงินรวม 1.69 ล้านล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นแผนระยะเร่งด่วน 4 โครงการ นั่นก็คือ 1 โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน จากกรุงเทพไปถึงหนองคาย ระยะที่ 1 ก็คือจากช่วงกรุงเทพไปถึงนครราชสีมา 253 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 1.79 แสนล้านบาท ตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็มีแผนเปิดบริการล่าสุดที่ปรับใหม่ก็คือปี 2571 ค่ะ 2 โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน จากดอนเมืองสุวรรณภูมิไปถึงอู่ตะเภา ระยะทาง 220 กิโลเมตร วงเงินอยู่ที่ 2.24 แสนล้านบาท เตรียมก่อสร้างตามแผนที่ปรับใหม่จะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในปี 2571 เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่ 3 คือโครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพไปถึงพิษณุโลก ระยะทาง 380 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 2.76 แสนล้านบาท โดยสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ เตรียมเสนอผลศึกษาต้นทุนโครงการ และการสำรวจปริมาณความต้องการการเดินทาง แล้วก็ผลศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจ และการเงินของโครงการต่อกระทรวงคมนาคม ผลการศึกษานะคะมีความคุ้มค่าด้านเศรษฐศาสตร์ จะใช้เวลาก่อสร้างเป็นระยะเวลา 8 ปีนะคะ นับตั้งแต่วันเริ่มก่อสร้าง ส่วนที่ 4 ก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงที่ 2 ก็คือจากนครราชสีมาไปถึงหนองคาย ระยะทาง 355 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 2.52 แสนล้านบาท อยู่ในขั้นตอนการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA นะคะ ของคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการโครงสร้างพื้นฐานทางบกและอากาศ คาดว่าจะเปิดให้บริการประมาณปี 2572 ค่ะ แผนระยะกลางมีอยู่ 2 โครงการนะคะ ก็คือ 1 โครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปถึงปะดังเบซา ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพไปถึงหัวหิน ระยะทาง 211 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 1.01 แสนล้านบาท การรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างทบทวนผลการศึกษาเดิมนะคะ โดยพิจารณาต่อขยายถึงสุราษฎร์ธานี มีแผนขอรับการจัดสรรงบประมาณในปี 2568 ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือโครงการรถไฟไฮสปีดหรือว่าความเร็วสูงจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ระยะที่ 2 ช่วงพิษณุโลกถึงเชียงใหม่ ระยะทาง 288 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 2.32 แสนล้านบาท ส่วนโครงการที่อยู่ระหว่างหาข้อสรุปเรื่องรูปแบบการลงทุนแผนระยะยาวจะมีอยู่ 2 โครงการค่ะ ก็คือ 1 โครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปถึงปะดังเบซา ระยะที่ 2 ช่วงหัวหินไปถึงสุราษฎร์ธานี ระยะทาง 424 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 2.35 แสนล้านบาท กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ศึกษาความเหมาะสม มีแผนขอรับการจัดสรรงบประมาณในปี 2568 ค่ะ เพื่อศึกษาความเหมาะสมโครงการตามข้อสั่งการของกระทรวงคมนาคม ส่วนโครงการที่ 2 ก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพปะดังเบซาระยะที่ 3 นะคะ ช่วงสุราษฎร์ธานีไปถึงปะดังเบซาระยะทาง 335 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 1.97 แสนล้านบาท การรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนของงบประมาณปี 2569 เพื่อจ้างที่ปรึกษาศึกษาความเหมาะสมของโครงการต่อไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสรุปโครงสร้างรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยนะคะ ที่หลายท่านอาจจะรอคอยเส้นทางไหนอยู่ ซึ่งก็คาดว่าเราจะได้ใช้เส้นทางแรกในปี 2571 แล้วก็มีการทยอยเปิดให้บริการประมาณถึงปี 2579 ค่ะ ซึ่งตามแผนความเร่งด่วนก็จะมีทั้งแผนเร่งด่วนแผนกลางแล้วก็แผนระยะยาวนะคะ ตอนนี้กระทรวงคมนาคมก็เร่งเดินเครื่องศึกษาความเหมาะสมอยู่ค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากจะติดตามความคืบหน้าของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายแรก แอดมินก็จะแปะลิงก์ที่เกี่ยวข้องไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ มีอะไรที่อัปเดตก็จะทยอยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ